น้ำใสมาก
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนแล้วในช่อง
kinyuud
เชื่อได้นะคะ
はいはい。
ทริปนี้เนี่ยทะเลอีกแล้ว
うん。
ทะเลหลายทริปมากเพราะเราชอบทะเลนั่นเองนะ
ね、初めて来ました。
แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นเกาะหลีเป๊ะนั่นเองนะคะ
リペ。
เป็นครั้งแรกของเราสองคนเลย เราก็เลยจะมาทำให้ดูกันว่าเที่ยวหลีเป๊ะทั้งหมดสามวันสองคืนเนี่ยเราจะต้องใช้เงินทั้งหมด เท่าไหร่
タオライ。
กิ๊กกับมิจิเนี่ยนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพ
うん。
มาลงที่สนามบินอะไรนะ
หาดใหญ่
หาดใหญ่นั่นเองนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินที่พวกเราซื้อมาเนี่ยอยู่ที่คนละ สองพัน บาท
สองพันบาท
สองพัน บาทนะพอเราถึงหาดใหญ่ปุ๊บเนี่ย
うん。
จากสนามบินหาดใหญ่มาถึงเกาะหลีเป๊ะเนี่ยนะเราจะต้องนั่งรถตู้แล้วก็ต่อเรือมานั่นเองนะคะกิ๊กก็ซื้อมาผ่านตรงช่องทางนี้นี่นี่กิ๊กขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วพันสี่นี่คือไปกลับนั่นเองนะคะ
ね。
แต่เรือที่เรานั่งมาเขาจอดทั้งหมดสองจุด
そう。
จุดแรกนั่นก็คือเกาะตะลุเตานั่นเอง
タルタオ。
ตรงนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะแบบแวะกินข้าวหรือว่าแวะแบบว่าเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็จุดที่สองเนี่ยจะเป็นเกาะไข่นั่นเองนะคะเกาะไข่จอดประมาณสิบห้านาทีแต่น้ำใสมากนะ
ね、สวยมาก
สวยมากเลยแต่ตอนที่เราขึ้นเรือนะคะทุกคนเราจะต้องเสียค่าท่าเรืออีกคนละยี่สิบบาท
うん。
และที่สำคัญก็คือค่าเข้าอุทยานอีกคนละสี่สิบบาทนั่นเองนะคะแล้วค่าใช้จ่ายชิ้นต่อไปที่เราจะต้องเสียนั่นก็คือค่าโรงแรม
はいよ。ホテルです。
เพราะว่าเราคงไม่นอนแถวหาดทรายแน่นอนเราจะต้องนอนโรงแรมครั้งนี้เรานอนที่โรงแรมอะไรมิจิ
<laughs> อันดามันรีสอร์ท
อันดามันรีสอร์ทนั่นเองนะคะเราจองมาในราคาอยู่ที่
คนละหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าบาท
แต่ว่าไม่มีอาหารเช้านะกิ๊กไม่ได้จองแบบอาหารเช้าไว้นั่นเองตอนนี้เนี่ยเรากำลังถ่ายกันอยู่ที่หน้าโรงแรมแล้วก็ห้องของเราเนี่ยมีเหมือนเป็นระเบียงเป็นเปลอย่างงี้ด้วยนะ
อืม ね。
สามารถมองเห็นทะเลได้จากหน้าห้องเราเลยแล้วก็กิ๊กว่าดีมากตรงที่เมื่อกี้เรานั่งเรือมาก็มาจอดที่หน้าโรงแรมเลย
ね。
ถือว่าสะดวกสบายมากๆนั่นเองนะคะทุกคน
ね、ดีมาก
เขามาเดินแถวถนน Walking Street นะแล้วตอนนี้ฝนตก
<laughs>
เราก็เลยมากินข้าวในร้านอาหาร
ในร้านอาหาร
คือว่า คือในร้านอะในร้านที่เขาทำอะนะเพราะว่าข้างนอกมันฝนตกก็เป็นข้าวธรรมดาที่สั่งข้าวไข่เจียวมิจิก็เป็นข้าวผัด
ข้าวผัดไก่
ไก่นั่นเองนะคะแล้วก็มีส้มตำอีกหนึ่งนั่นเอง
ทั้งหมด
เฉยๆค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่างละห้าสิบบาทถูกมากเลยนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าววันนี้ค่าใช้จ่ายก็มีประมาณนี้
そうだね。
อืมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วกัน
おはようございます。
วันนี้เป็นเช้าวันที่สองนะคะทุกคนก็ไปถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังจะกินอาหารเช้ากันอาหารเช้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไปซื้อ ในคือเดินไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรก็จะมีของขายมีเซเว่นอะไรด้วยนะก็ไปซื้อมาทั้งหมดนี่เลยมีกล้วยเยอะมาก
はい。ね。
เขาขายเป็นกิโลทุกคน ซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะ
สี่บาท
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับสองวันเลยนะ
ね、二日分。
ซื้อมาทีเดียวเพราะว่าขี้เกียจจะแบบตื่นเช้าแล้วไปบ่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ
ね。
วันนี้เนี่ยเราจะมีไปดำน้ำกัน
ดำน้ำ行きます。
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันว่าหลีเป๊ะเนี่ยจะสวยสมชื่อเขาหรือเปล่า แล้วก็จะสวยขนาดไหนนะ
ね
เพราะเราก็ไม่เคย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่าดำน้ำในทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบในนะทุกคน ก็อยู่ที่คนละหกร้อยบาท
はい。
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีบนเรือเลยแล้วกัน
はいよー。
นี่ตอนนี้เราถึงที่แรกแล้วทุกคนน้ำใสมาก
สวยมาก
โอ้ ไปดูกันในน้ำ
はいよ。
แล้วก็หมดเรียบร้อยค่าใช้จ่ายสรุปทริปนี้ทั้งหมด สามวัน สองคืนสำหรับเกาะหลีเป๊ะนะคะแล้วใช้เงินไปทั้งหมด
ห้าพัน
ห้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบสองบาท
สองบาทนั่นเองนะคะแต่สำหรับกิ๊กเนี่ยกิ๊กรู้สึกว่าถ้าในตัวเกาะหลีเป๊ะเองเนี่ยเราไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะเลยนะแค่ค่าเครื่องบินแล้วมาถึงเกาะจากเกาะไปเอกกลับไปเนี่ยก็
ね。そうだね。
สามพันสี่ร้อย แล้วนะ
ホテルでせんごひゃくでしょ、それ。
ใช่แล้วเจอค่าโรงแรมอีก หนึ่งพันห้าร้อย ถูกต้องไหมสองคืนเหลือประมาณเก้าร้อยกว่าบาท
<laughs> ね。
ค่ากินกับค่าเที่ยวในเกาะหลีเป๊ะเนี่ยแค่เก้าร้อยกว่าบาทเองนะ
ね。
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเนี่ยมันไปหมดกับค่าเดินทาง แล้วมีสิ่งหนึ่งสำหรับเกาะหลีเป๊ะกิ๊กว่าแนะนำมากๆในบรรดาเกาะหลีเป๊ะเนี่ยมี เอ ที เอ็ม แค่ของกรุงศรีเท่านั้น
そう。
ซึ่งถ้าใครแบบว่าใช้ของบัญชีอื่นกรุงเทพกสิกร เอส ซี บี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกิ๊กบอกได้เลยนะว่าอย่ามาหวังพึ่งบนเกาะเพราะว่าเขาไม่มี เอ ที เอ็ม ของพวกนั้นเลย แล้วก็การจะโอนเงินอะไรเนี่ยคือมีแค่บางที่เท่านั้น คือถ้าแนะนำให้ชัวร์ๆเลยก็เตรียมเงินสดมานั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ลืมกด
はいよ。
subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
バイバイ。